เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย แต่ว่าฉันเมื่อกี้ฉันยังอยู่ที่ห้องอยู่เลยนี่ อ่า ลองสำรวจดูก่อนละกันนะ เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆมันมืดล่ะ โลกแห่งนี้มันแปลกๆแล้วสินะ งั้นว่าฉันลองสำรวจหน่อยดีกว่า ว่าแต่ทำไมมันใหญ่จังเลยเนี่ย ว้าว บ้านใหญ่จังเลย
ผู้บุกรุกงั้นเหรอ เชะ น่ารำคาญชะมัด เฮ้ย มันมาได้ยังไงกันวะ นี่มันมิติส่วนตัวนะเฟ้ย เอ๊ะ เจ้าหมอนั่นมัน เชะ ต้องรีบแล้วล่ะ มีออร่าระดับเดียวกับปีศาจเจ็ดบาปเลยงั้นเหรอ เก่งใช้เล่นเลยนี่หว่า พลังฉันก็ยิ่งจะไม่พร้อมด้วยสิ แต่ยังไงก็ตาม คงต้องรีบจัดการอยู่ดี เดี๋ยวฉันจะทำภารกิจไม่สำเร็จเอาอะดิ เฮ้ย เอาซะเถอะ ยังไงก็ต้องจัดการมันแล้วนะ ฉันชูยะไง จำไม่ได้เหรอ
นายทำอะไรลงไปเนี่ย
เอ๊ะแค่นี้ก็กลัวแล้วเหรอจ๊ะ เอ๊ะ โอ
ไอเว้รเอ้ย แกทำอะไรลงไปแกรู้ไหมเนี่ย
เปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนนิสัยไปหมดเลยฮะ ฮะแต่ยังก็เป็นคนคนเดิม น่ารังเกียจจริงๆ
แกพาฉันมาที่นี่ทำไมวะ คิดว่าใส่เสื้อดำแล้วมันเท่มากเหรอไอ้ปัญญาอ่อน
นี่นายอยากให้ฉันเอาจริงขนาดนั้นเลยเหรอ ได้ เจอนี่หน่อยเป็นไง <laughs> ไง ฉัน แอมดูเซียส หรือจะเรียกว่าเอโมก็ได้นะ <laughs> เฮ้ยน่ารำคาญนะ
แกจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ก็เจอนี่หน่อยแล้วกัน
คิดว่าแกมีคนเดียวหรือไง จงออกมาซะ คริมสัน ไนท์เบลด เป็นไงล่ะ รู้ไหม ที่มาของดาบนี้น่ะ เป็นดาบที่ใช้เข่นฆ่าสิ่งมีชีวิตนับล้าน แต่ฉันว่ารายต่อไปคงจะเป็นนายแหละนะ
หุบปากซะไอ้สวะ เข้ามาเลย
ตอนนี้แหละ อะไร อะไรกัน ได้ยังไงกันวะ
เอ๊ะ หมดสภาพแล้วเหรอ ปีศาจที่แข็งแกร่งขนาดนี้
บ่นอะไรของแกนักหนาวะรำคาญโว้ย
แพ้ราบคาบขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้กระจอกเอ้ย
ติดกับจนได้สินะ <laughs> ฉันว่าแล้วแกต้องโดนมุกแบบนี้ เอาละลาก่อน